สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกห้า นะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ หก กับ เก้า นะคะ ก็ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ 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 หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะ เบิ้ลในตัวนะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ หก เจ็ด เก้า หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ สอง จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปฮั่งเส็งบ่าย ศูนย์กับหก ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก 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 แปด หก เก้า สี่ก็ดูที่เช้าเนาะ สองก็สอง ศูนย์ สอง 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 สี่ สอง หก สอง แปด สอง เก้า นะคะ หก สี่ สอง ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สอง เก้า สอง หก เนาะ เอา สี่ หก สอง กับ สอง สี่ หก เนี่ยมันเลขกลับกันนะนี่เขียนแล้วนี่เนาะ มันจะมาแล้วมั้งนี่ ไอ้ที่เลขเขียนผิดๆนี่อะ เอาเป็นศูนย์ก็แล้วกัน ศูนย์ หก สอง เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่สี่ตัวกับสี่ตัวนี้ซื้อด้วยกันนะคะ เช้ากับบ่ายนะ บ่ายซื้อเช้า เช้าซื้อบ่ายเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ เฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ